Animal Speak
สัปดาห์ที่แล้วเราได้ความรู้จากงู สัตว์มีพิษตัวที่หนึ่งกันไปแล้ว สัปดาห์นี้มาดูกันต่อกับสัตว์มีพิษที่ชื่อว่าตะขาบ และผู้ที่จะมาเล่าให้เราฟังก็คือพี่มิก ผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับตะขาบนั่นเองครับ
โอ้
โอ้โหเพียบเลยปาร์คดูดิ
ทั้งหมดนี่เป็นตะขาบหมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เป็นตะขาบบ้านครับผม
โอ้ตะขาบบ้านถ้างั้นก็ต้องมีตะขาบป่า
อ่าแน่นอนครับผม คล้ายกับแมลงกลุ่มอื่นๆ
อ๋อ
ก็จะมี
อืม
บางกลุ่มที่ชอบอาศัยอยู่ในบ้านเรือน
โอ
อืม
นะครับ บางกลุ่มก็
อืม
้
จะอาศัยเฉพาะอยู่ในป่า
อืม
อันนี้คือตะขาบบ้าน
ใช่ครับ เป็นตะขาบบ้านทั่วไปที่เราเจอได้ตามบ้านเรือนนะครับ
ทั่วไป และไอ้ตัวเล็กๆนี่ก็เป็น
เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ
ไม่ไม่เหมือนกันเนาะ
อ่าไม่เหมือนกันครับ แล้วก็จะมีบางกลุ่ม
อืม
เช่นตัวนี้นะครับ เคยเห็นไหมครับ
เอ้า
เหมือนกุ้งเลยอ่ะ
ทำไม นั่นน่ะสิ
ขายาวเหมือนแมงมุมเลย
นี่ก็ตะขาบชนิดหนึ่งครับ
ใช่ครับ เขาเรียกว่าตะขาบบ้านขายาว
ตะขาบบ้านขายาว
บ้านขายาว
ที่เติมคำว่าบ้านเนี่ย เพราะว่าในเขตอบอุ่นนะครับ
ครับ
เราจะพบตะขาบกลุ่มนี้มากกว่าตะขาบที่เราเห็นทั่วไปแถวบ้านเรา ฝรั่งเขาก็เลยบอกคิดว่าตัวเนี้ยเป็นตะขาบของบ้านเขา เขตเขตอุณหภูมิเนี่ยจะมีผล
ครับอืม
ต่อลักษณะของตะขาบด้วย
อ๋
อืมอืม
ครับผม
อ
แล้วตัวนี้เราเจอที่
อันนี้เจอที่ถ้ำนะครับ ทางภาคใต้ของประเทศไทยครับผม
โห นี่ถ้าผมเจอนี่ผมวิ่งนะ คือไม่อยู่ดูไม่อยู่เก็บอย่างเงี้ย ผมวิ่งก่อนละ
ครับ
ฮะ
กลัวไง คือตะขาบมันมีพิษยังไงครับ
ต้องเรียนให้ทราบว่าตะขาบทุกชนิดนะครับมีพิษ
อืม ครับ
แต่ไม่ใช่ทุกชนิดที่จะดุร้ายหรือกัดเรา
อ๋อ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกที่ดุร้ายเนี่ยก็คือกลุ่มตะขาบบ้านที่เราเจอตามบ้านเราเนี่ยครับจะค่อนข้างกัดแล้วก็พิษของเขาเนี่ยมีผลต่อกล้ามเนื้อจะสังเกตว่าถ้าเราจะเคยได้ยินว่าเวลาผู้ใหญ่บอกว่าถ้าโดนตะขาบกัดเนี่ยจะรู้สึกปวด
อ๋อ ครับ อืม ปวด
ชาไปทั้งแขน
อ๋อครับ
ปวดครับปวดปวดปวด
ปวดปวดร้าวครับเพราะว่าพิษของตะขาบเนี่ย
หมอเคยโดนกัดเหรอ
เคย
จะคล้ายกับพวกงู
ครับ
พี่มิกครับพี่มิกบอกว่าตะขาบมันมีพิษเหมือนงูอะครับแล้วเวลาเราโดนตะขาบกัดนี่เราต้องเอาเชือกมามัดไหมครับเหมือนที่เราโดนงูกัด
ครับผม ใช่ครับ ไม่ต้องครับผม เนื่องจากว่าตะขาบเนี่ยปริมาณพิษที่เขาผลิตมาแล้วเวลาเขากัดเราเนี่ยน้อยกว่างูมากโอกาสที่จะ
อืม
มีการตายโดยถูกตะขาบกัดเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่สูงมากเหมือนงู
อืม
อ๋อ
พิษต่างๆ คือเราอาจจะมีอาการปวดนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นอาทิตย์นึง
เออ
แล้วก็หาย
อืม
ได้ครับผม
อ๋อ
แต่ในที่นี้ก็ต้องเรียนย้ำว่าถ้าสมมติคนที่ภูมิต้านทานต่ำนะครับ ก็มีความอันตรายต่อชีวิตเหมือนกันดังนั้นถ้าหากโดนกัดเราควรที่จะไปพบแพทย์
อืม อืม
ให้เร็วที่สุด
คราวนี้ที่ปาร์คบอกว่างูกัดแล้วเอาเชือกรัดเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นความเชื่อที่แบบ ไม่มีแล้วนะที่งูกัดตรงนี้แล้วเอาเชือกรัดไม่มีแล้วนะ
เอ้าผมผมเคยอ่านในการ์ตูนอะ
เอ้ยนั่นมันสมัยก่อนแล้วไม่ต้องเอาเชือกขันชะเนาะนี่ไม่ต้องนะไม่ต้องทำนะครับ การขันชะเนาะเป็นความเชื่อในอดีตครับปัจจุบันไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้นะครับสิ่งที่ควรทำก็คือล้างแผลให้สะอาดเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดโดยเฉพาะบริเวณที่เกิดบาดแผลและที่สำคัญต้องรีบไปพบแพทย์นะครับ ที่บอกว่าตะขาบบ้านเนี่ย
ครับผม
ดุมันจะดุกว่าตะขาบบ้านมีหลายสายพันธุ์
มีหลายสายพันธุ์เลยครับ ในบ้านเราเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ ชนิดแล้วตอนตอนนี้
สามสิบ
ใช่ครับ
อืม
ทั่วโลกเนี่ยก็มีประมาณ
โอ้
สามพันหกร้อย ชนิด
คือตอนแรกเขาเข้าใจว่าตะขาบก็คือตะขาบอ่ะ
ใช่ครับ ก็คือ
มีอยู่ชนิดเดียว
ดูข้างนอกยังไงมันก็เป็นเหมือนตะขาบนะครับแต่ว่าเมื่อเราดูดีๆแล้วเนี่ยในพื้นที่แต่ละพื้นที่แม้แต่ในประเทศไทยเราเองเนี่ย
อืม อ่า อืม อืม
สีของลำตัว
อืม
นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน น้องป๊าครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับ พี่จะให้ถ่ายดูว่าตะขาบในรูปเนี่ยเบอร์สาม กับเบอร์สิบสามเนี่ยเป็นชนิดเดียวกันหรือเปล่า
ตรงนี้สีก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าตรงป้องสีดำเหมือนกันแล้วก็
มีตรงอื่นไหมครับ
แล้วก็ตรงตรงนี้อันนี้ใหญ่กว่า ผมว่าไม่น่าจะใช่ชนิดเดียวกันนะครับ
อ่าถูกต้องครับ เป็นคนละชนิดกันนะครับ
อืม
อ๋อ
โดยลักษณะภายนอกแล้วเนี่ยตะขาบจะเห็นว่ามันมีความคล้ายมากแทบ
คล้ายกันมากอืม
โอ้ถ้าเห็นตามบ้านนี่
จะไม่มีอะไรที่จะแตกต่างกันเลย
อืม
ไม่ได้มองหรอก
นะครับ แต่ถ้าเรามองดีๆนะครับ มันจะมีเห็นลักษณะที่มันมีความแตกต่างกันอยู่
อืมนี่นะถ้าเกิดสมมติให้หมอเลือกตัวหนึ่งนะที่เจอแล้ววิ่งเลยเนี่ย
อะไรครับ
หมอจะต้องเลือกเบอร์สองนี่แน่เลย
เบอร์สิบสองทำไมอะครับ
พอดูแล้วเนี่ยโหมันน่ากลัวมันแบบเหมือนตะขาบเพลิงอะไรก็ไม่รู้อะ
อ่าใช่ครับ คือเบอร์สิบสองเนี่ยก็คือตะขาบบ้านนะครับที่เราเจอกันได้ตามบ้านเรือนเจอได้บ่อยที่สุดละใน
ครับ อ่า
ครับ
ประเทศไทยตัวเนี้ย
อืม
ขนาดของเขาเนี่ยณตอนนี้ที่มีรายงานนะครับ ยาวได้สูงสุดคือ ยี่สิบห้าเซนติเมตร
ยี่สิบห้าเซนติเมตร
โหเกือบมันทัดอะปาร์ค
เกือบ หนึ่งฟุตนะครับ แต่ทีนี้ มีเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับตะขาบนะครับ
อะไรครับ
ก็คือนอกจากมันจะเป็นสัตว์มีพิษที่ดูน่ากลัวแล้วเนี่ย
ครับ
ตามความเชื่อของคนโบราณบางอาอย่างเช่นคนมอญเนี่ยเขาจะเชื่อว่าตะขาบเนี่ยเป็นสัตว์นำโชค
ครับ อืม
เป็นเหมือนคล้ายๆกับเทพิทักษ์
อ๋
อ๋
จะเห็นได้ว่า
อ
อ
เวลางานบุญต่างๆเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆกับเป็นธงตะขาบ
ครับ ธงตะขาบอืม จริงๆแล้วปลาต้องจัดบ้านเนี่ยไม่ให้มันเข้ามาอยู่ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยถ้าเราจัดบ้านดีสะอาดเรียบร้อยไม่สกปรกไม่อับไม่ชื้นเขาไม่มาอยู่พวกนี้เป็นสัตว์ที่ชอบความอับชื้นทึบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือเนื่องจากว่าสัตว์กลุ่มนี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่หากินกลางคืน
อ่า
ดังนั้นตอนเวลากลางวันเนี่ยเขาจะหาที่หลบซ่อน
ครับ อ่า
และถ้าบ้านเราเนี่ย มีมุมอับหรือมีของวางระเกะระกะอยู่เนี่ย
ครับ
สัตว์พวกนี้เนี่ยก็จะเข้าไปอาศัยอยู่ได้
อืม
นะครับผม
อืม
อีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยๆเลยหมอทำงานเนี่ยก็จะเจอสัตว์เลี้ยงฮะโดนตะขาบกัด
อ๋อครับผม
อ่าคือบางครั้งเนี่ย
อ๋อมันเป็นยังไง
หมาเนี่ยเห็นอะไรวิ่งปุ๊บก็จะไป เนี่ยเขี่ยเขี่ยเล่นเล่นเงี้ยเล่นเล่นเล่นโดนตะขาบงัดเขาให้
ฮะ
อ้าวมันจะเป็นแผลยังไงแผล
เอาเป็นแผลบวมเลย
โอ้
บวมอักเสบคราวนี้พอโดนกัดเสร็จปุ๊บเนี่ยบางตัวแพ้
อ่าครับผม
ถึงชีวิตเลยฮะตายเลยปาร์ค
โห
เจอบ่อยมากม้าตัวใหญ่เนี่ยเจอตะขาบกัดนี่ตายเหมือนกันนะบางครั้งอ่ะ
โอ้ ตัวเล็กนิดเดียวโอ้โหแสบจี๊ด
จริงเพราะฉะนั้นตะขาบถือว่าเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างอันตรายแล้วก็ไม่มีใครอยากไปเจอมัน
ครับ
นะฮะอย่างเราเลี้ยงสัตว์ก็ต้องเก็บนอกจากเก็บบ้านเราแล้วก็ต้องเก็บพื้นที่ที่สัตว์อยู่ด้วยอย่างเช่นกรงสัตว์เนี่ยก็อย่าไปทำให้มันรกคอยเก็บของเล่นที่ไม่เล่นออกไปหรือว่าผ้าที่ซุกตามมุมออกยิ่งมีผ้าที่ตะขาบชอบนะ
ใช่ครับอันนี้อันนี้ชอบเลย
ผ้าแล้วแบบชื้นๆนะตะขาบชอบมุดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหยิบเนี่ย ก็ไม่ใช่แบบเดินหยิบอย่างนี้อาจจะต้องเอาไม้เขี่ยหรือว่าเอาค่อยๆหยิบอะระวังด้วยนะ คือความเชื่อเก่าๆครับบอกว่าตะขาบกัดเนี่ยมัน
ครับ
ไม่เอาตรงนี้กัดมันเอาตรงนี้กัดบางคนบอกว่าให้ตัดตรงนี้มันจริงไหมฮะ
อ่า ไม่จริงครับผม
อ่า
ตัวอวัยวะที่ใช้ในการกัดของตะขาบเลยนะครับก็คือส่วนบริเวณหัว
ครับ
อ๋อ
ใต้ของหัว
อ่า
นะครับเป็นลักษณะเป็นเขี้ยว
อ่า
ทีนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าหางของเขาเนี่ยจะสามารถทำอันตราย
เหมือนแมงป่องหรือเปล่าครับ
ผิวหนังคนได้ใช่ครับบริเวณปลายของหางเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับเป็นหนามนะครับ
อ่า อ๋ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแหละฮะ
เวลาใช่ครับเป็นเงี้ยงอย่างเงี้ยเวลาเขาโดนสัมผัสกันผิวหนังของคนเนี่ยมันก็อาจจะแทงเข้าไปทำให้เรารู้สึกเจ็บได้
อ๋อ อ๋อ อืม
คุม
แต่ตัวพิษเนี่ยจะถูกปล่อยออกมาบริเวณส่วนหัวเท่านั้นครับผม
อ๋อ เรามาดูความพิเศษของเจ้าตัวนี้ต่อ
อะไรครับ
ตาของมันครับตาของมันเนี่ย
ใช่ครับ
มันเป็นตาที่ไม่เหมือนคน
ใช่ครับ
นะปาร์ค
ยังไงครับ
เขาไม่ได้มีตาแบบเหมือนเราเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไร
ใช่
compound eyes คือ
ใช่ครับคือของตาของเราเนี่ยก็คือมีทั้งเลนตามีทั้งกล้ามเนื้อลูกตานะครับแต่ตะขาบเนี่ยจะเป็นแค่จุดรับแสงเฉยๆ
ครับ จุดรับแสง
ใช่ครับ
จุดรับแสง
คือมองไม่ไม่สามารถมองเห็นเป็นรูปภาพได้
ไม่สามารถมองเห็นเป็นภาพใช่
อ้าวแล้วงี้มันสามารถมองอะไรยังไงอะครับเนี่ย
เขาจะใช้อวัยวะเนี่ยแค่รับรู้ว่ามันเป็นกลางวันหรือกลางคืนมีแสงหรือไม่มีแสง
เท่านั้นเลยฮะ
แค่นั้นนะครับ
อ๋อ
อ๋อ แล้วเขามองเห็นไหมฮะไม่เห็น
อ่าไม่เห็นครับทีนี้การรับรู้เนี่ยของตะขาบเนี่ยเขาจะใช้หนวดในการที่จะ
อืม
คำสัมผัสใช้การสัมผัสซะมากกว่า
สัมผัส อืม
นะครับผม
ปารู้ไหมว่าตะขาบเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มอะไร ปางงแล้วครับคุณมิก
อ่า ครับผม
คือโดยโดยโดยทั่วไปเนี่ยคนมักจะเข้าใจว่าตะขาบเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานจริงๆแล้ว
ครับ เป็น
ไม่ใช่
ใช่ครับเป็นสัตว์กลุ่มเดียวกับกลุ่มแมลงครับผม
อืม ครับอืม
อ๋อ
ที่มีข้อป้อง
อ๋อ
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานนะไม่ใช่ว่าเห็นอะไรเลื้อยคลานอยู่จับสัตว์เลื้อยคลานหมดไม่ใช่นะสัตว์เลื้อยคลานต้องเป็นพวกจระเข้เต่ากิ้งก่างู
ป้อง ตัวเงินตัวทอง
อ่าพวกนั้นแหละกลุ่มนั้นแหละสัตว์เลื้อยคลานแต่นี่ไม่ใช่
ใช่
อืม
ละเลื้อยคลานนี่คือเล็บทายอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นกลุ่มพวกอาร์โทรพอดนะฮะสัตว์กลุ่มที่มีข้อป้อง
อาร์ทพอดใช่ครับ
ปาร์คมีคำถามถามป้าอีกแล้ว
อะไรครับ
สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเวลาเจริญเติบโตมันทำยังไงปาร์ค
สัตว์เลื้อยคลาน
ใช่
สัตว์เลื้อยคลาน
เวลางูโตเนี่ยมันทำยังไง
ลอกคราบ
เออลอกคราบแล้วตะขาบอ่ะ ถ้ามันโตอ่ะทำยังไง
ตะขาบ ตะขาบมีป้องเป็นข้อข้อ
ใช่ครับ
ตัวยาวๆอ๋อทุกปีข้อมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับมัน
อ่า อ่ามันจะเพิ่มข้อขึ้นปีละป้อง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 อย่างนี้ใช่ป่ะโอ้โหป๊าสุดยอดเลย
ตัวยาว ใช่ครับใช่ ทำไมฮะ
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
จะพูดว่าไม่ใช่ก็ไม่เชิง มีบางกลุ่มที่ป้องเขาจะเพิ่มขึ้นทุกปีหลังจากมีการลอกคราบ
อ่า อ่า
แต่ถ้าเป็นตะขาบบ้านเนี่ยตะขาบบ้านเราเนี่ย
ครับ
เวลาเขาเกิดมาฟักออกมาจากไข่มันเนี่ย จำนวนป้องเขาจะ คงที่เลย คือมีประมาณ
อืม
ยี่สิบเอ็ด ป้อง
โอ้
เหมือนฟันคนเรา
ใช่ครับ ก็คือเกิดมาเนี่ยจะมีครบเลย เพียงแต่ว่าเวลาเขาลอกคราบในแต่ละปีแต่ละปีแต่ละครั้งเนี่ย มันจะขยายใหญ่ขึ้นอย่างเดียว แต่จำนวนจะเท่าเดิม
อืม
ครับผม
อืมลอกคราบเพิ่มขนาดของป้อง
อืม เหมือนสัตว์เลื้อยคลานเลยปั๊ก
อ้าวแล้วทำไมเราถึงไม่จัดเขาเป็นสัตว์เลื้อยคลานล่ะเนี่ย
อ้าวสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเป็นสัตว์ที่กลุ่มที่มีกระดูกสันหลังแต่สัตว์กลุ่มแมลงเนี่ยหรือว่ากลุ่มสัตว์มีข้อป้องเนี่ยเขาไม่มีกระดูกสันหลัง คราวนี้เรารู้แล้วว่าตะขาบเจริญเติบโตโดยการลอกคราบ แล้วคราบมันไปไหนรู้ป่ะเราไม่ค่อยเจอคราบตะขาบ
ใช่ครับ
ใครเจอคราบตะขาบนี่โชคดีมากนะปาร์ค
รู้ไหมว่ามันไปไหน
ทำไมอะครับ
เอ้าเพราะว่ามันหายากไงครับ
อ้าวแล้ว
ตะขาบเนี่ยมันกินคราบตัวเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอ่า
อ๋
อืม
มันพวกกลุ่มแมลงเนี่ยเขาบางกลุ่มเลยโดยส่วนใหญ่เนี่ย
อ
ครับ
จะมีวิธีการในการที่จะเรียกคืน พวกสารอาหารหลังจากการลอกคราบนะครับ
อืม
ก็คือ
อืม
อืม
การกินคราบที่ถูกลอกมาแล้วเนี่ยของตัวเอง
อ๋อ
อืม
กลับเข้าไปคืน
อ๋อในคาบก็มีสารอาหาร
ใช่ครับ
ก็จะมีเหมือนกันปาร์คใช่แต่วันนี้พิเศษปาร์ค
อะไรครับ
มากับหมออ้อยทั้งทีไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
อืม
ปาร์คจะได้เห็นคราบตะขาบด้วย
โอ้จริงเหรอครับ
อ่าคุณมิกเนี่ยเก็บมาเลยเอามาให้ปาร์คดูโดยเฉพาะเลย
นี่นะครับคราบของตะขาบ
โอ้มัน
ที่เราไปเก็บมา
เหมือนสัตว์อีกชนิดหนึ่งเลยอะ
อันนี้หยิบหยิบได้ป่ะฮะ
หยิบได้ครับ
ปาร์คหยิบได้ <laughs> เนี่ยปาร์คคราบตะขาบ
ขอจับหน่อยนะครับ
โอ้นี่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  <laughs> กลัวเนี่ยกลัวเนี่ย นี่มันเป็นเหมือนกับ
เปลือกกุ้ง
เป็นเหมือนหนังทอดกรอบเลย
นะครับ
อืม
เหมือนอะไรทอดกรอบอุ้ย
เหมือนเปลือกกุ้งเลยอ่ะเหมือนปาร์คเวลาถอดคราบมาเนี่ยรู้สึกตัวมันเล็กลงไหม
ใช่ครับ
<laughs> จริงๆแล้วเวลามาถอดคราบเนี่ยอันนี้เป็นคราบเกือบเกือบนี่สมบูรณ์ไหมฮะ
เป็นคราบครับ อ่าสมบูรณ์ครับผม
นี่คือคราบสมบูรณ์เลยครับ
ใช่ครับ
จากตัวยาวเหลือแค่นี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลามันลอกคราบมันจะถอดตัวเองมันเหมือนจะดันดันปล้องตัวเองออกไปคือเปลือกอ่ะมันหนาใช่ป่ะการที่จะเอาออกได้เนี่ยมันต้องดันออก
ใช่ครับ
ทำไมต้องตูดไปด้วย
ฟึด อ้าวก็คราบอยู่ตรงนี้แล้วตัวค่อยๆถอยออกไงอ้าวจริงใช่ป่ะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
เห็นไหม
คล้ายๆกับเวลาเราถอด
อ่านั่นแหละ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 
คล้ายๆกับเวลาเราถอดปลอกหมอนข้างอะครับ
อ๋อ
อืม อ่าใช่ไหมจากยาวปุ๊บเวลาเราถอดล่นล่นไปสุดท้ายเหลือแค่นี้เองคราวนี้เราน่าจะ รู้จักตะขาบกันดีแล้ว คราวนี้เรามาดูกันกับความเชื่ออันหนึ่งที่คนไทยเชื่อว่ามันจะมีสิ่งของบางอย่างจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยสามารถป้องกันตะขาบได้
ครับ
โอ้
เขาเล่าว่าป้องกันได้ แต่หมออ้อยจะบอกปาร์คว่าป้องกันได้หรือไม่ไป ทดลอง
ไปกันครับ
ทดลองทดลอง
พี่มิกบอกว่าเพื่อความสะดวกในการทดลองทีมงานได้เตรียมตะขาบไว้ด้านนอกครับตะขาบเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างว่องไวดังนั้นเราจึงต้องมีภาชนะสำหรับจัดเก็บอย่างเหมาะสมการทดลองครั้งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของผู้ที่มีความเชี่ยวชาญน้องๆอย่านำไปทำเองที่บ้านโดยเด็ดขาดเลยนะครับ
พี่มิกครับ อันนี้คือกล่องอะไรครับเนี่ย
ครับผม อันนี้เป็นกล่องที่พี่ทำขึ้นมาเพื่อจำลองสภาพที่อยู่อาศัยของตะขาบนะครับผมในวันนี้เนี่ย
อ๋อ
พี่เอามาโชว์ให้ดูก็คือสองชนิด ชนิดแรกเนี่ยกล่องนี้นะครับกล่องใหญ่ก็คือกล่องที่มีตะขาบบ้านนะครับ
อืม
ตะขาบ
อืม
ที่เราพบ
บ้าน
ตามบ้านเนี่ยปกติทั่วไป
ป๋าดูสิ
อ๋อ
ซ่อนตัวเนี่ยดูไม่เห็นเลยนะฮะ
ใช่ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตะขาบเขามักจะหาที่หลบซ่อนอยู่
ครับ
อีกกล่องหนึ่งก็คือเป็นตะขาบเสือนะครับผม
ครับ อืม
โดยชนิดนี้เนี่ยมักจะพบบริเวณไร่นานะครับ
อ๋อครับ
ตามคันนาต่างๆนะครับเขาจะอยู่ที่ที่ค่อนข้างแล้งกว่า
อืม
อ๋
ตะขาบบ้านปกติ
อ๋อ
อ
ครับผม
แต่ว่าเขาไม่ว่องไวปราดเปรียวเท่าตัวนี้เนาะตัวนู้นจะค่อนข้างช้ากว่า
ใช่ครับ ตะขาบบ้านเนี่ยจะค่อนข้างที่จะดุร้ายมากกว่านะครับ
อ
แต่
อืมื
ม
ถ้าพูดถึงพิษเนี่ยตะขาบเสือพิษจะรุนแรงกว่า
เอาละฮะ
อืม
เพราะพิษพวกนี้จะส่งผลต่อระบบประสาท ในขณะที่กลุ่มตะขาบบ้านเนี่ยจะต่อระบบกล้ามเนื้อจะทำให้ปวด
อืม อืมอืม
แต่ว่าพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นตะขาบเสือเนี่ยจะกัดไปแล้วมันจะปวดถึงกระดูกเลย
อืม อืมโอ้โหตะขาบกัดคนเรารู้ว่าเราโดนอะไรกัดแต่ถ้าตะขาบกัดหมาของเราเนี่ยหมาบอกไม่ได้คราวนี้สังเกตยังไงให้รู้ว่าเขาโดนสัตว์มีพิษกัดหรือว่าผิดปกติถ้าสุนัขเนี่ยหรือว่าหมาที่บ้านเราอยู่ๆก็ซึมลงโดยไม่ทราบสาเหตุ
ครับ
บางตัวนะเดินยกขาแบบลงน้ำหนักแล้วแบบไม่ไม่กล้าลงอากระเพลกอย่างเงี้ยอาจจะเกิดแผลซึ่งแผลก็อาจจะเกิดจากพวกสัตว์มีพิษกัดก็ได้หรือบางทีเนี่ยกล้ามเนื้อจะบวมแล้วพอบวมเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆช้ำเลือดเป็นจุดแล้วก็ช้ำเลือดแบบบวมๆอ่ะอันนี้ก็อาจจะโดนสัตว์มีพิษกัดได้หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะมีแบบมีรอยแผลแล้วก็เลือดไหลไม่หยุดเลือดไหลซึมตลอดก็อาจจะโดนพวกสัตว์มีพิษกัดได้ซึ่งก็บอกยากว่าเป็นตะขาบหรือเป็นงูหรือเป็นอะไร
กระเพกกระเพก อืม
ครับ
ซึ่งลักษณะแผลเนี่ยคล้ายกันมากคราวนี้มาถึงช่วงสำคัญแล้วปั๊ก
โอ
ไอ้สิ่งของหรือสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เขาบอกว่าป้องกันตะขาบได้จริงหรือเปล่าอันดับแรกเลยอบเชย
้ อบเชย
อ่าอบเชยที่เขาเอาไปทำพะโล้รู้จักไหม
รู้จักครับ
อ่าถัดมาอันนี้เลยนี่นี่นี่
อันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นเกรดอย่างนี้นี่เขาเรียกว่าโซดาไฟ
โอ้
โซดาไฟ
โซดาไฟ
ที่เขาเอาไว้สำหรับเหมือนกับเวลาท่อตันเขาใส่โซดาไฟแล้วใส่น้ำเข้าไปมันจะมีกลิ่นแล้วก็มันจะมีฤทธิ์ในการกัด
ไม่ใช่โซดาที่เอาไว้ผสมกับน้ำแดง
ไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นโซดาเอาไว้กินนะ
อืม
ถัดมานี่คือ
สบู่
อ่าเอาไปทำอะไรครับ
เอาไว้อาบน้ำ
เอาไว้ถูตัวอาบน้ำโอเคอันนี้ถัดมานี่เลย
อันนี้อะไรอะไม่เคยเห็น
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าน้ำส้มควันไม้ โดยปกติเขาเอาไว้สำหรับไล่แมลงพ่นตามต้นไม้นะครับ
อ๋อ ครับ
สุดท้ายปางต้องไม่รู้จักแน่นอน น้ำมันขี้โล งงงงเลย น้ำมันขี้โลคือน้ำมันเครื่องเก่าที่เขาใช้แล้วเขามีชื่ออีกอันหนึ่งว่าน้ำมันขี้โล
อ๋อ ทำไมถึงต้องขี้
ไม่ใช่น้ำมันขี้โมนะ และก็ถึงเวลาของการทดลองแล้วนะครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยอบเชยกันก่อนเลยครับว่ากันว่าอบเชยเนี่ยสามารถป้องกันตะขาบได้ จริงไม่จริง
อืม
มาดูกัน
งั้น ลองเลยครับ
ลองเลยครับ
โอเคครับ
คุณมิก นั่นไง
นะครับ
ไม่กลัวเลยอ่ะ
ดึงดูดเข้าไปซะงั้นตกลงว่าไม่กลัวนะครับอย่างเงี้ย
กลายเป็นชอบมากกว่า
ครับผม
อย่างที่เห็นครับตะขาบเดินผ่านอบเชยแบบไม่รู้สึกอะไรเลยครับ ถัดมาคือโซดาไฟครับแต่การทำให้โซดาไฟเกิดปฏิกิริยาทางเคมีเราต้องเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ และดูเหมือนว่าโซดาไฟจะมีผลต่อตะขาบนะครับเพราะปกติตะขาบจะเดินในลักษณะยกตัวขึ้นเหนือพื้นแต่พอเจอโซดาไฟเข้าไปมันกลับยกตัวไม่ขึ้นเลยล่ะครับ คราวนี้มาดูอันถัดไปดีกว่าครับสบู
สบู
่
่
จะป้องกันได้ยังไงป้าว่าจะได้ไหม
ผมว่าไม่น่าได้มันมีกลิ่นหอมนะ
อ่ะก็ลองดูครับเขาว่ากันว่าป้องกันได้อีกแล้ว ปาดูสิเนี่ยเห็นปะเขาเนี่ยเดินทับสบู่เดินวนไปวนมาข้ามสบู่ก็แสดงว่าไม่ได้ป้องกันอะไรได้เลย
ครับ
ความเชื่อที่บอกว่าสบู่ สามารถไล่ตะขาบได้ไม่จริง คราวนี้มาดูอันถัดไปครับปาร์คอันนี้เขาเรียกว่าน้ำส้มควันไม้
ครับ อ
น้ำส้มควันืไม้โดยปกติเนี่ยจะใช้เพื่อไล่พวกแมลง
ม
อือฮึ
พืชผักศัตรูพืช
โอ้ ถ้างั้นก็น่าจะไล่นี้ได้นะครับ
ทั้งหลาย ไม่แน่ใจเหมือนกันเราเลยต้องทดลอง
ต้อง
โอ้ย
อ้าว
โอ้ย โอ้ย ลื่นเหรอครับ
อันนี้ก็ดูเหมือน เหมือนขาหลังตรงนี้ อ่อนแรงลงไปนิดนึงเนาะ
ผม ผมว่าเขาไม่ชอบนะ
ผลการทดลองนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าตะขาบเนี่ยค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่ช้าลง
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีอาการอีกอาการหนึ่งซึ่งค่อนข้างที่จะผิดปกติก็คือโดยปกติแล้วเนี่ย
อ๋อ
ตะขาบเวลาเขาเดินเนี่ยเขาจะยกตัว
อืม
ลำตัวเนี่ยสูงขึ้นจากพื้นและใช้ขาในการเดิน
คือเหมือนเหมือนเหมือนอย่างนี้แล้วก็เดินอ่า
ใช่ครับแต่ว่าจากการทดลองเมื่อกี้เหมือนขาไม่มีแรง
ครับ
ใช้ท้องเนี่ยถลายไปกับ
พื้นครับ
พื้นนะครับแสดงให้เห็นว่า
อืม
น้ำส้มควันไม้เนี่ยก็อาจจะมีผล
อาจอาจอาจจะนะ
ต่อกล้ามเนื้อเห
อาจจะมีผล
อาจจะ
รอ
ใช่ครับต่อ
อาจจะมีผล
กลไกบางอย่างของตะขาบนะครับผมซึ่งก็ต้องมีการทดลองที่เป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น
ครับอืม
ละเอียดมากขึ้น
มากกว่านี้ละเอียดมากขึ้น
อ่าคราวนี้ปาร์คถัดมาเนี่ยเราจะใช้น้ำมันขี้โล้ลองดูว่าจะมีผลบ้างหรือเปล่า
น้ำมันเครื่องเก่า
อ่า อ้าว
เอ้าก็เดินได้ปกติ
เดิน
ก็จะเห็นว่ามันก็เดินข้ามได้เป็นปกติ
สบายมาก
ใช่ครับ
อืม
ไม่มีอะไรเลย
และแล้วก็เป็นไปตามคาด น้ำมันขี้โล้ไม่มีผลกับตะขาบเลยครับ
หมอครับ
ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมอยากรู้ว่าถ้าเราเอาน้ำส้มอะครับ
ครับ ครับ
มาราดบนทิชชู่แบบน้ำมันเครื่องเก่า
ครับ อือฮึ
มันจะเดินได้หรือว่ามันเป็นเพราะลื่น
โอเค
อยากรู้อะครับ
งั้นเรามาทดลองเพิ่ม นี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีเลย
ได้ครับ ใช่
เพราะว่าเกิดความสงสัยขึ้น ทุกคำตอบเริ่มต้นจากคำถาม เอ แต่ดูว่า
ใช่ครับ
มันเดินได้
เดินได้ดี
เดินได้ปกติ
แต่การทดลองเนี่ยที่เราทำเนี่ยเป็นการทดลองแบบเบื้องต้น ซึ่งไม่สามารถควบคุมตัวแปรอะไรได้
ไม่ละเอียด
นะครับ ดูแค่แนวโน้มนะครับถ้าจะให้ป้องกันที่บ้านก็ต้องคิดดูดีๆว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า
ครับผม
ครับ
นะครับ เพราะว่ามันแค่เป็นการสาธิตเฉยๆ
อืม
นะครับแต่หลังจากที่เราทดลองมาครบ
ครับครับ
ห้า อันแล้วเนี่ย อบเชยไม่ได้แน่นอนนะครับ โซดาไฟ
ใช้ได้แน่นอน
อันเนี้ยผมมั่นใจว่ามีผล
ใช่ครับ
มีผลเยอะที่สุดในการทดลองทั้ง
ใช่ครับ
ห้า ตัวอย่าง
ใช่ครับ
นะครับ สบู่สบายมาก
ไม่ได้เลย
น้ำมันขี้โล้เดินฉิว น้ำส้มควันไม้
นิดหน่อย
ถ้าใส่เยอะแล้วมันเป็นพื้นที่แฉะเนี่ยอาจจะทำให้เขาเดินไม่ค่อยสะดวก อาจจะพอช่วยป้องกันได้บ้างแต่พอเมื่อระเหยหมดไปตอบไม่ได้แล้วว่าจะมีผลอะไรเหลืออยู่หรือเปล่า
ชะลอความช้า คุณหมออ้อยครับ
ครับผม
สัตว์มีพิษนี่ก็ถือว่าเป็นอันตรายที่อยู่รอบตัวเราเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับปาร์คสัตว์มีพิษอยู่รอบๆตัวเรา แต่เราสามารถป้องกันได้ครับปาร์ค
โอ้
โดยการที่เราไม่เข้าไปแหล่งที่อยู่ของเขา
ครับ
ส่วนตัวเราก็ทำความสะอาดบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเราให้ปลอดภัย
ครับ
ไม่สกปรกรกรุงรัง
ครับ
ก็จะป้องกันเขาได้
อืม
แล้วความเชื่อที่บอกว่าเขาว่ากันว่าสิ่งของเหล่านี้จะป้องกันสัตว์มีพิษได้ เราก็ทดลองกันดูแล้ว
ครับ
ว่าอะไรป้องกันได้ อะไรป้องกันไม่ได้
ครับ
ก็อยู่ที่วิจารณญาณของปาร์คแล้วก็คุณผู้ชมนั่นแหละครับว่าเชื่อเขาหรือเปล่า สำหรับวันนี้นะครับ รายการ Animal Speak หมดเวลาลงแล้ว พบกับพวกเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพราะสัตว์พูดไม่ได้
ถึงต้องมี Animal Speak
Animal Speak